สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ 14 มกราคม ส่งสินค้าให้บริษัทซากุระจำกัด ตามคำสั่งซื้อจากลูกค้า ส่งสินค้าครบตามจำนวน ออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 ค่ะ วิเคราะห์โจทย์ได้ว่ารายการนี้เป็นการทำงานของระบบขาย และเป็นการบันทึกการขายเชื่อสินค้า และต้องเป็นการทำ Invoice ขายเชื่อสินค้าที่ค้น Sale Order ค่ะ และสินค้าที่สั่งซื้อไว้สามารถนำส่งครบตามจำนวน เราจะเข้าไปที่โปรแกรมกันเลยนะคะ โดยเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกปุ่ม Workflow เอกสารที่เราจะทำการบันทึกก็คือ Invoice สินค้านะคะ คลิกที่รูปเอกสาร Invoice สินค้าค่ะ แล้วก็เลือกเมนู 1.2 ขายเชื่อ เล่มเอกสาร 0001 ขายเชื่อสินค้า กดปุ่มโอเคค่ะ แล้วก็กดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ ในส่วนของเลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะปล่อยให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัตินะคะ มาที่วันที่เอกสารค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็น 14/01/59 ค่ะ ช่องลูกค้านะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือกบริษัทซากุระจำกัด Enter เลือกค่ะ ในที่นี้มีการค้น Sale Order นะคะ เนื่องจากเราส่งสินค้าให้ลูกค้าตาม Sale Order ที่ลูกค้าได้สั่งซื้อไว้ค่ะ ช่องค้นเอกสาร Sale Order เปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ โปรแกรมจะขึ้น option ในการเลือกค้น Sale Order นะคะ ในที่นี้เราจะขอค้นระบุเป็นใบค่ะ เลือกตัวเลือกลำดับที่ 2 ค่ะ โปรแกรมก็จะเข้ามาที่เอกสารที่เราต้องการค้น Sale Order นะคะ จะขึ้นเล่ม 0001 มาให้เลือกค่ะ สำหรับเลขที่ Sale Order เราอาจจะจำไม่ได้ เราจะใส่จุดที่เลขที่ภายใน หรือเลขที่อ้างอิงก็ได้นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดง Sale Order ขึ้นมานะคะ Sale Order ที่ยังค้างส่งลูกค้าก็มีเพียงใบเดียวค่ะ คือที่มีเลขที่อ้างอิง 722 ค่ะ บันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ 7 มกราคม 59 ค่ะ เรากดปุ่ม Enter เลือกค่ะ จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะลงรายการสินค้ามาให้ คือโทรศัพท์จำนวน 1 เครื่อง ราคา 17,000 บาท แท็บเล็ตจำนวน 2 เครื่อง ราคา 3,000 บาทค่ะ ตรวจรายการเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม F10 บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ โดยเดบิตลูกหนี้การค้า 24,610 บาท เครดิตขายเชื่อ 23,000 บาท เครดิตภาษีซื้อ 1,610 บาทค่ะ จากนั้นกด F10 บันทึกอีกครั้งค่ะ โปรแกรมถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ ถ้าในการทำงานจริงก็ต้องพิมพ์ใบ Invoice ออกไปให้ลูกค้านะคะ แต่ในที่นี้ไม่ขอพิมพ์ค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการบันทึกต่อกดปุ่ม Escape ออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการบันทึกรายการค้าในวันที่ 14 มกราคมค่ะ